ดูละครซีรีส์รายการวาไรตี้ซิทคอมฟรีโหลดได้แล้ววันนี้ที่ App Store และ Google Play อย่าลืมนะครับ สามารถดูผ่านเว็บไซต์ได้ด้วย oned.net
เป็นไงบ้างประสบการณ์ที่ญี่ปุ่นมันว้าวแค่ไหน
สุดยอดครับสุดยอดเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็ไม่เคยเป็นไปโชว์ที่ต่างประเทศด้วยเลยอันนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยที่เรามีโอกาสได้ไปร้องที่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยแฟนๆก็ผมว่าเขาก็จะมีวัฒนธรรมที่ไม่เหมือนกับแฟนๆที่นี่เลยแต่ว่าก็ดีใจที่มีคนมาเยอะแล้วก็มีคนที่คนแบบมารอฟังเพลงเราจริงๆคือคนญี่ปุ่นเขาก็คือผมว่าด้วยวัฒนธรรมด้วยอะไรเงี้ยเขาจะแบบนอบน้อมมากเขาจะแบบขออนุญาตเขาจะแบบคุยแล้วหมายความว่าสมมติว่าแบบในงานเขาแบบไม่ให้ส่งเสียงเลย
ไม่กรี๊ด
ใช่เขาก็จะเขียนใส่มือแล้วก็มาให้เราใช่คือแบบแฟนๆที่นู่นแบบน่ารักมากน่ารักจริงๆครับรวมถึงจริงแล้วก็ได้เจอแฟนๆจากต่างประเทศที่มาดูที่ญี่ปุ่นด้วยรวมถึงแฟนๆไทยที่ไปที่นู่นด้วยอะไรเงี้ยครับก็น่ารักมากมีความสุขมากมีความสุขมากครับมีความสุขจริงเพราะว่ามันเป็นเหมือน อีกก้าวหนึ่งในฐานะ ของศิลปินของเราด้วยรวมถึงพีพีด้วยอะไรเงี้ยเราก็ดีใจที่เราได้ไปแล้วเราก็ได้ไปกับพีพีด้วยเหมือนว่าเป็นคนที่เราทำงานด้วยกันมาตลอดแล้วเราก็มีได้ก้าวเป็นอีกก้าวหนึ่งของเราที่ก้าวไปพร้อมๆกันเลยครับ
โดนแฟนไปตกแฟนๆเขาได้เยอะแค่ไหน
โอ้ไม่รู้อะ <laughs> ก็เราก็ทำเต็มที่อะไรเงี้ยเราก็แบบแต่ว่าจริงๆแล้วเราก็ดีใจที่คนตั้งใจมาดูเยอะแล้วก็รวมถึงงาน festival ที่ มีแฟนๆของวงอื่นอะไรเงี้ยผม ก็ดีใจที่เขาก็ยังรอดูเราอยู่ตอนที่เราจะแบบขึ้นไปทั้งที่แบบแฟนๆบางคนก็อาจจะไม่เคยฟังเพลงเรามาก่อนอะไรเงี้ยแต่เขาก็เหมือนกับว่าเปิดโอกาสให้เราแบบเปิดใจให้เราร้องอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าทำได้เต็มที่นะครับหมายความว่าในวันนั้นเราผมกับพีพีก็เต็มที่มากๆเลยรวมจริงๆแล้ว จากที่เราเตรียมมาอะไรเงี้ยพอมาถึงโชว์จริงอะส่วนใหญ่เราก็จะ drop ลงมาอยู่แล้วอาจจะได้สัก 80% 90% อะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเรารู้สึกว่าผลลัพธ์มันออกมาแล้วมันดีกว่าที่เราคิดว่ามันจะลดลงมากว่านั้นอะไรเงี้ยแต่เราก็ทำออกมาแล้วเราก็ happy ยิ้มแล้วรวมถึงผมว่าพลังงานของคนดูด้วยมันก็ส่งให้เรารู้สึกว่า มัน cheer up เราขึ้นไปอีกให้เราแบบบิวเราขึ้นไปอีกด้วยอะไรเงี้ยครับ
ติดใจไหมล่ะกับแฟนญี่ปุ่นที่เขาได้ไปเจออะ
น่ารักมากน่ารักจริงๆแฟนๆญี่ปุ่นแล้วก็ผมว่าแฟนๆ ชาติอื่นๆด้วยที่มาอะไรเงี้ยผมว่าแบบมันน่ารักมากแล้วก็มันก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่เราได้แบบได้ไปโชว์ที่ต่างประเทศด้วยอะไรเงี้ยก็คิดว่า
ในฐานะเราเป็นเจ้าของบริษัทด้วยมีโอกาสอีกไหม
ก็จริงๆก็มีเข้ามาตลอดนะครับหมายความว่าทางอีเมลเนี่ยก็จะมีคนชวนไป festival ของเขาบ้างหรือว่าให้เราไปเป็น host บ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยโควิดด้วยอะไรเงี้ยมันก็มีข้อจำกัดหลายๆอย่างนะแต่ว่าทีม Billkin Entertainment ก็รวมถึงพี่บิวกิ้น Entertainment ด้วยครับทุกคนก็ กำลังดูแล้วก็เห็นอยู่แล้วก็กำลังหาโอกาสที่เหมาะสมแล้วก็ไปแน่นอนครับผม
แสดงว่ามีโอกาสที่จะได้เห็นแบบไปต่างประเทศอีกรอบ
มีครับมีแต่ว่า ยังบอกไม่ได้ดีกว่าว่าเอ๊ะมันจะเป็นอะไรยังไงแต่ว่าคิดว่าสุดท้ายถ้ามีโอกาสเข้ามาแล้วทุกอย่างมันลงตัวอะไรเงี้ยก็คิดว่าไปแน่นอนครับคิดว่ามีแต่ว่าเมื่อไหร่ดีกว่าแต่คิดว่าทั้งผมทั้งพีพีก็คิดว่าเราอยากไปอยู่แล้วอะครับโหมันเหมือนเราไม่ได้ไปญี่ปุ่นนานเนาะพอเราไม่ได้ไปนานปุ๊บแล้วพอเราโตขึ้นผมว่าญี่ปุ่นมันเป็นประเทศที่มีวัฒนธรรมชัดเจนแล้วมันมีหลายๆอย่างที่มันเป็น เป็นความ unique ของเขาอะซึ่งพอเราโตขึ้นเรามีความสนใจมากขึ้น มันก็มีหลายที่เราอยากไป พอเรามีโอกาสได้ไปเราก็รู้สึกว่าขออยู่ต่อซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
กับการเปิดพื้นที่ให้แฟนๆได้เข้ามาแบบร่วม
ก็จริงๆอันนี้ก็เป็นไอเดียของพี่ๆ ในทีม Billkin Entertainment กับทาง Sculpture ที่เหมือนกับว่าคุยกันแล้วก็คิดว่าอยากจะเปิด BillkinSpace ที่เหมือนเป็น experience zone ที่มีอะไรต่างๆ ที่เกี่ยวกับตัวเราเกี่ยวกับงานของเราอะไรเงี้ยเกี่ยวกับเพลงเกี่ยวกับแฟนมีตอะไรเงี้ยมาตั้งเหมือนเป็นพื้นที่พื้นที่หนึ่งที่ให้คนได้เข้ามาอยู่ในบรรยากาศมาอยู่ในความรู้สึกนั้นจริงๆอะไรเงี้ยครับก็เลยพอคุยกัน develop มองหา opportunity กันแล้วก็เอ้ยเหมาะเจาะพอดีได้มาคุยกับทางสยามเซ็นเตอร์อะไรครับแล้วก็ได้มีโอกาสมาทำพื้นที่พื้นที่นี้ BillkinSpace อยู่ที่สยามเซ็นเตอร์ชั้น1เลยครับก็ดีใจมากแล้วก็เป็น ตั้งแต่ตอนที่เป็น plan อะไรเงี้ยเราก็ตื่นเต้นมากๆพอทำออกมามันก็สวยเหมือนที่เราคิดไว้อะไรเงี้ยก็ดีใจครับก็จริงๆ ตอนนี้หลักๆ ก็จะมีถ้าเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยก็จะมีเป็นไฮไลท์ของทาง Sculpture เขาแล้วก็จะเป็นเหมือนตู้ถ่ายรูปเลยครับแต่ว่ามันก็จะเป็นธีมที่มันเกี่ยวกับเราเนี่ยตู้แรกมันชื่อว่า Relics Random Room อะไรเงี้ยมันก็จะเป็นformat ก็จะเป็นรูปสี่รูปที่ ตัวรูปมันก็จะเนื้อเพลงมันก็จะไม่เหมือนกันมันจะสุ่มอะไรครับรวมถึงรูปก็จะไม่เหมือนกัน แต่ว่ามันก็จะมี เหมือนเป็นรูปพิเศษที่จะมีหน้าผมติดอยู่เป็นในรูปแรกด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมส่วนอีกรูปหนึ่งก็ชื่อว่า Golden Hours Room ก็จะเป็นห้องที่ล้อกิมมิคของแฟนมีตที่กำลังจะจัดเลยครับเรื่องของ lighting หรือว่าเรื่องของอะไรต่างๆเลยนะมันก็จะเป็นห้องที่มีม่านเป็น gradient ของแสง Golden Hours แล้วก็จะเป็นไฟเหมือนเป็นไฟวงกลมที่ทำให้ความรู้สึกเหมือนเราอยู่บน on stage อะไรเงี้ยครับผมแล้วก็จะมีเล็กๆน้อยๆมีเนื้อเพลงมีแบบกระจกมีป้ายมีไฟอะไรเงี้ยครับที่แบบให้คนแบบมาเป็น experience zone ได้
ก็จะเป็น อันนี้เหมือนเป็น pre แบบว่าก่อนที่จะไปถึง
ก่อนที่จะไปถึงแฟนมีตใช่
Golden Hour
แต่จริงๆแล้วห้องนี้เราก็รู้สึกว่ามัน
อืม
flexible ที่จริงๆแล้วในอนาคตพอเราปล่อยเพลงใหม่เราแบบเราก็อาจจะ เปลี่ยนสีเปลี่ยนพ็อปเปลี่ยนอะไรที่จะแบบจัดวางทุกๆอย่างใหม่ได้มันทุกอย่างมันแบบมัน flexible พร้อมที่จะเปลี่ยนตลอดเวลา ถ้ามีคนมานะครับ ถ้าไม่มีคนมาก็ ไม่รู้เปลี่ยนไปไม่มีใครดูนะ
เออแต่มีแน่นอน
อ๋อขอบคุณครับ
นี่จัดถึงเมื่อไหร่อะไรกับพื้นที่ตรงนี้
ก็จริงๆตอนนี้ ยังไม่ได้มี plan ว่าจะจัดถึงเมื่อไหร่เนี่ยคือเราก็คุย
ก็เปิดพื้นที่ไว้
ใช่คือเปิดไว้ถ้าเกิดว่าสุดท้ายแล้ว พูดตรงๆคือสมมุติว่ามันไม่ work อะไรเงี้ยเราก็ปิดแต่ถ้าเกิดว่าสุดท้ายแล้ว feedback ดีเราก็รู้สึกว่าเราก็อยากจะ develop มันขึ้นไปอีกอยากจะพัฒนาอยากจะเปลี่ยนอยากจะปรับให้มันดีขึ้นไปอีกให้มันสนุกขึ้นไปอีกอาจจะมีอะไรใหม่ๆที่เข้ามาเติมมีบางอย่างที่ถอดไปเปลี่ยนเป็นของใหม่หรือว่าจัดวางอะไรใหม่ผมว่าอันนี้แบบขอไม่บอกเลยเพราะเดี๋ยวไม่สนุก
อ่า
เรารู้สึกว่าที่นี่มันเป็นที่ที่แบบไม่มีกรอบครับเราอยากจะทำอะไรกับมันแบบไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ BillkinSpace นะครับผมอยู่ที่สยามเซ็นเตอร์ชั้น1นะครับตอนนี้ก็เปิดวันที่3กันยายนนี้แล้วนะครับใครที่มาก็อยากเชิญมาเดินดูถ่ายรูปอะไรต่างๆได้แล้วก็มีตู้ถ่ายรูปทั้ง2ตู้นี้ที่ เกี่ยวกับงานของเราด้วยอะไรเงี้ยครับส่วนเรื่องของความเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ถึงเมื่อไหร่เนาะแล้วก็ อย่าลืมมากันรีบๆมากันแล้วกันนะครับผม
โอเค